สวัสดีงานวังเวียงเฟสปีที่ เจ็ด ปีนี้ก็ต้องขออภัยท่านเจ้าของงานด้วยนะครับ เนื่องจากมีอาการเมานิดหน่อยก็เลยไม่เห็นที่จอดรถด้านซ้ายมือ ขับรถตรงเข้ามาเลยแล้วก็จอดไว้ตรงข้างเจ้าหน้าที่นั่นแหละครับ ระหว่างทางเข้ามาก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจอาวุธต่างๆ แล้วก็ประทับข้อมือ ตรงที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นรูปจำลองของสะพานส้มนะครับ ปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเคยนะครับ มีที่ถ่ายรูปมากมายเลยนะครับ ด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็มีนะครับ ชอบมากๆเลยโดยเฉพาะตรงที่แขวนเปนะครับอ่าเรามาดูโซนแรกกันก่อนนะครับโซนซัมเมอร์บี้โกดังนะครับตรงนี้ก็เดินเข้ามาก็จะมีที่นั่งให้นั่งทานอาหารนะครับ บริเวณด้านซ้ายด้านขวาก็จะเป็นร้านอาหารที่ขายของต่างๆนะครับ เราเลือกซื้อแล้วก็มานั่งทานฟังเพลงได้ชิลๆเลยครับร้านอาหารเยอะมากเลยนะครับ ส่วนแนวเพลงที่นี่ก็เป็นวาไรตี้ทั่วไปเหมือนร้านเหล้าเลยครับโซนที่สองเป็นโซน อี ดี เอ็ม นะครับ โซนคาสเบิร์กก็มีแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองลาวมาโชว์ร้องเพลงให้เราฟังด้วย และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ main stage นะครับ ก็คือเวทีหลักนะครับ ก็จะเป็นศูนย์รวมนักร้องชื่อดังต่างๆ ทั้งประเทศไทยและประเทศลาวนะครับ ก็จะมาร้องกันอยู่ที่นี่นะครับ สนุกมากๆเลย และตรงนี้ก็คือเป็นที่พักผ่อนนะครับ หนาวก็มีไฟให้อุ่นนะครับ กลับบ้านแล้วครับ บ๊ายบาย
หนาว